มีคนมาถามลุงว่าลุงเป็นเกย์รุกหรือว่าลุงเป็นเกย์รับลุงตอบว่าลุงเนี่ยเป็นเกย์รุก พวกเราทุกคนส่วนมากก็จะสรุปกันว่างั้นแฟนลุงก็ต้องเป็นเกย์รับอย่างแน่นอนจริงไหมครับ เพราะอะไร เพราะพวกเรามักจะติดกรอบความคิดที่ว่าเกย์รุกต้องย่อมคู่กับเกย์รับเสมอ ถ้าคนหนึ่งเป็นรุกอีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นรับมันถึงจะไปกันได้ อ้าวแล้วรุกกับรุกและรับกับรับเนี่ยมันคบกันไม่ได้เหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามาดูกัน 1. คำว่ารุกหรือรับเป็นคำที่อธิบายบทบาททางเพศ เมื่อมีการสอดใส่เกิดขึ้นขณะมีเพศสัมพันธ์ ฝ่ายรุกคือคนที่มีบทบาทเป็นผู้สอดใส่ ฝ่ายรับคือคนที่มีบทบาทเป็นผู้ถูกสอดใส่ประมาณนั้น 2. แต่จากสถิติที่เขามีการสำรวจมา พบว่ามีเกย์หรือไบเซ็กชวลเพียง 30-35% จากทั้งหมดเท่านั้น ที่ชอบมีเพศสัมพันธ์ในรูปแบบของการสอดใส่ ในขณะที่เกย์ส่วนมากอีก 70% ชอบที่จะมีเพศสัมพันธ์กันแค่ภายนอกมากกว่า สัมผัสการจูบ การใช้มือหรือการทำ oral sex ให้กันแค่นั้น 3นั่นแปลว่าถ้าเกย์สองคนมาคบกันเป็นแฟน เวลาที่เขาทั้งคู่มีเซ็กส์กันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการสอดใส่เสมอไป เพราะว่าบางทีทั้งสองคนนั้นนะอาจจะมีความชอบที่เหมือนกันคือชอบมีเซ็กส์แค่ภายนอกเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคำว่าเป็นเกย์รุกหรือเป็นเกย์รับก็จะไม่ใช่สิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งจำเป็นสำหรับการคบกันของคู่รักเกย์คู่นั้นๆอีกต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่ต้องมีมุมมองทัศนคติ ลักษณะนิสัยหรือความชอบในรูปแบบของเซ็กส์ที่เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกัน เช่น มีมุมมองว่าเซ็กส์ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการสอดใส่ก็สามารถมีความสุขกับเรื่องบนเตียงได้ ต่างคนต่างก็รู้สึกโอเค หรือว่าพอใจในรูปแบบเซ็กส์แบบนั้น ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องฝืนความรู้สึกหรือว่าความอยากของตัวเอง หรืออาจจะเป็นคู่ที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึก ความสุข ความสบายใจ ในการคบหากันในการเข้ากันได้มากกว่าเรื่องของเซ็กส์ที่อยู่บนเตียง ถ้าเจอคนที่เป็นลักษณะเดียวกันคิดเหมือนกัน รุกก็คบเป็นแฟนกับรุกได้ หรือแม้แต่รับก็สามารถเป็นแฟนกับรับได้โดยไม่มีปัญหาอะไร และมันก็มีเกย์หลายคู่นะครับที่เขาคบกันแบบนี้ ไม่มีใครรุก ไม่มีใครรับ ที่คบกันยาวนานเกิน 10 ปีในรูปแบบนี้ก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร 4. แต่เรื่องมันก็จะยากขึ้นครับ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสองคนที่คบกันเนี่ยเป็นรุกที่ชอบรุกจริง ๆ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องใหญ่ในความสัมพันธ์ เช่น ทุกครั้งที่มีเซ็กส์เขาจะต้องมีการสอดใส่เท่านั้นถึงจะไปถึงความสุขที่เขาต้องการได้ในมุมมองของเขา ถ้าเป็นแบบนั้นรุกประเภทนั้นนะครับ เขาจะไม่ชอบหรือว่าไม่เลือกที่จะไปคบรุกด้วยกัน เพราะมันไม่สามารถไปเติมเต็มความสุขในเรื่องเซ็กส์ของเขาได้นั่นเอง แต่ แต่มันก็มีเคสที่ยกเว้นนะครับที่ลุงเคยเห็นมา เช่น รุกกับรุกมาคบกันครับ โดยที่ช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีใครเป็นฝ่ายรับทั้งคู่ เมื่อคบกันไปสักพักสุดท้ายแล้วก็จะมีรุกคนใดคนหนึ่งยอมที่จะเปลี่ยนเป็นฝ่ายรับให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะความรัก เพราะอยากให้แฟนของตัวเองเนี่ยมีความสุข แม้ว่าตัวเองจะไม่ชอบรับ ไม่อยากรับหรือไม่เคยรับ แต่ก็ยอม เพราะไม่อยากให้แฟนของตัวเองเนี่ยไปรุกคนอื่นแทน สุดท้ายมันก็กลายจากรุกคบรุกเป็นรุกคบรุกที่สามารถที่จะรับได้ มันก็จะตัดปัญหาเรื่องบนเตียงของคู่นั้นไป ที่เหลือก็ไปบริหารด้านความสัมพันธ์ในเรื่องของทัศนคติมุมมองอุปนิสัยหรือความเข้ากันได้ ว่าจะไปด้วยกันได้ยาวไหม 5. อีกกรณีหนึ่งครับที่เคยเจอถึงจะมีอยู่น้อยแต่มีอยู่จริง คือรุกคบรุกเป็นแฟนกันครับ แล้วก็ไปหาคนที่3มาเป็นรับ เพื่อเติมเต็มอารมณ์ด้านเซ็กส์ในคู่ของตน ก็อาจจะเป็นการไปซื้อบริการเด็กมาเพื่อเซ็กส์หมู่หรือว่ามาจอยกัน การหาคนจากแอปหาคู่ต่างๆ แล้วก็ชวนมาหมู่กัน ถ้าแบบนี้ฟรีไม่ต้องเสียเงิน หรือแม้แต่การหาบุคคลที่ 3 เข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อมาเป็นแฟนกัน กลายเป็นรูปแบบของ polyamory คบแบบเป็นแฟนกัน 3 คน รุก 2 คนแล้วก็รับ 1 คน แบบนั้นก็มีเยอะครับ 6. อีกรูปแบบหนึ่งที่ลุงเจอก็คือรุกกับรุกเขาคบกันเป็นแฟน แต่คบกันในรูปแบบของความสัมพันธ์แบบเปิดในเรื่องเซ็กส์คือก็เป็นแฟนกันนั่นแหละครับ แต่ต่างฝ่ายต่างสามารถไปมีเซ็กส์กับคนอื่นได้ ไปรุกคนอื่นแทนได้ แต่ต้องอยู่ในขอบเขตของข้อตกลงที่มีร่วมกัน เช่นกำชับว่าต้องใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น หรือขอบเขตของการ contact เช่นไปมีเซ็กส์ได้แต่ห้ามมีการติดต่อหรือว่ามีการ contact กันหลังจากนั้น เป็นแค่ just for fun หรือว่า one night stand ได้แค่นั้นพอ ซึ่งก็มีอยู่จริงนะครับคู่แบบนี้ ดังนั้นจากคำถามที่ว่าเกย์รุกเป็นแฟนกับเกย์รุก เกย์รับเป็นแฟนกับเกย์รับได้หรือไม่คำตอบจากมุมมองของลุงก็คือได้แน่นอนครับ คือความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าคนสองคนรักกันจริงสักอย่างเนี่ยมันจะมีวิธีไปต่อในความสัมพันธ์นั้นเอง มันไม่มีเหตุผลที่จะทำให้คบกันไม่ได้หรอกครับ ในเมื่อผู้ชายกับผู้หญิงสามารถรักกันได้ แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วครับ ผู้ชายกับผู้ชายก็สามารถรักกันได้เช่นกัน มุมเดียวกันถ้ารุกกับรับคบกันได้ รุกกับรุกหรือรับกับรับก็ควรจะไม่มีข้อห้ามใด ๆ ในการคบกัน เราอย่าไปใส่กรอบ อย่าไปตีกรอบ เช่น ผู้ชายกับผู้หญิงรักกันได้เท่านั้น เกย์รุกต้องคู่กับเกย์รับเท่านั้น ในยุคนี้แล้วครับ นอกเหนือจากความหลากหลายทางเพศที่มีเยอะแยะมากมายรสนิยมทางเพศที่มีมากมายหลายรูปแบบ รวมถึงความหลากหลายของรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่รักกัน มันมีเยอะแล้วก็มีมากมายหลายรูปแบบมากๆ มากซะจนทะลุกรอบความคิดความเชื่อหรือว่ามายาคติเดิมๆไปไกลมากแล้ว อย่าไปยึดติดกับกรอบเดิมๆ ความแมน ความสาว เกย์รุก เกย์รับ ชายแท้ชายไม่แท้อะไรพวกนี้เลยครับ อะไรที่มันเป็นความสุขทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวของลุงแล้ว รุกจะคบกับรุก รับจะคบกับรับ สาวสองจะไปคบกับเกย์หรือทอมอยากจะไปคบกับสาวสองใดๆก็ตาม ทุกอย่างได้หมด ทุกอย่างดีหมด ความรักมันเกิดจากคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมีรสนิยมยังไงลุงเชื่อว่าสิทธิในการรักและการถูกรักของทุกคนเท่าเทียมกัน ช่องของลุงขอสนับสนุนความรักของทุกคู่ทุกรูปแบบ ส่วนข้อมูลในคลิปที่ลุงพูดไปเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวและบอกเล่าประสบการณ์ที่ลุงเคยเจอหรือว่าเคยเห็นมา ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือว่าแนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด เพราะมุมมองความคิดและการเลือกของแต่ละคนหรือแต่ละคู่เนี่ยย่อมแตกต่างกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ลงมานะครับ เดี๋ยวลุงจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันอีกที EP หน้าครับ